สวัสดีค่ะ พบกับช่องหวยแม่นมาก channel ของเราในวันที่ 28 เมษายน 2567 นะคะ เรามาเจอกันในวันนี้เป็น EP ที่ 18 ของงวดประจำวันที่ 2 พฤษภาคม 2567 แล้วนะ แนวทางจะอ่านตามรายชื่อนะคะ แล้วก็จะเรียงตามนั้นเลยนะ EP นี้จะเริ่มที่แนวทางของแอโกสัมพีนักคำนวณนะคะ ซึ่งก็จะเป็นแนวทางเลขเด่นบน แล้วก็แนวทางที่เป็น ชุด 2 ตัว 3 ตัวบนล่างประมาณนี้นะคะ แนวทางของไอ้ไข่ให้โชค แนวทางของคนชอบซื้อหวย แนวทางของมิสเตอร์บอลนะคะ แนวทางของแอดดังเม็ดทรายซึ่งแอดได้มาประมาณ 3 ฉบับ แนวทางของชุด 2 ตัวล่างแอดนะแอดเรียนแจ้งนะคะ แนวทางของเลขดับแอดโกสพิษนักคำนวณนะคะ แล้วก็ปิดท้ายที่แนวทางเลขดับป้าแมวนะ เราก็มาเริ่มดูทีละเจ้ากันนะคะ เริ่มที่ในทางของแอดโกสัมพีนักคำนวณนะสำหรับเจ้านี้นะคะแอดได้มาแบ่งปันประมาณ 5 ฉบับรวมถึงได้เป็นชุด 3 ตัว 2 ตัวด้วยนะคะฉบับแรกนี้ก็จะเป็นแนวทางเลขเด่นบนสูตรที่ 2 เนาะสำหรับคนที่แล้วก็เข้าใช่ไหมเข้าเลข 5 กับเลข 9 ใช่ไหมคะ 5 นั้นนะอยู่ที่หลักร้อยบนนะคะแล้วก็เลข 9 นั้นนะคะอยู่ที่หลัก 10 บนนั่นเองนะคะเข้า 2 ตัวนะสำหรับในงวดนี้นะคะได้มาแล้วนะคะให้เด่นบนอยู่ที่ 0 1 3 แล้วก็ 7นะคะมาดูกันนะคะว่า 4 ตัวนี้จะมาบนอีกหรือเปล่านะคะเด่นบนสูตรที่2แอโกสัมพีนักคำนวณนะต่อไปค่ะเรามาดูฉบับที่2ฉบับนี้ก็จะเป็นแนวทางเลขเด่นบนสูตรที่3นะคะสำหรับวิธีการเข้าไหมเข้าเลข5นะคะ5นั้นนะอยู่ที่หลักร้อยบนนั่นเองนะคะ สำหรับในงวดนี้ได้มาแบ่งปันก็ให้มา เด่นบนสูตรที่3อยู่ที่5 9 6 0งวดนี้ก็ลุ้นกันนะคะว่าจะเข้าอีกหรือเปล่านะคะต่อไปนะเรามาดูแนวทางฉบับที่3นะคะก็จะเป็นแนวทางเลขเด่นบนสูตรที่4นั่นเองนะคะงวดที่แล้วเข้าไหม งวดที่แล้วเข้าไหมคะงวดที่แล้วเข้าที่เลข8นะ8นั้นนะไปอยู่ที่ หลักหน่วยบนนั่นเองนะคะสำหรับในงวดนี้นะคะ แอโกสัมพีให้เด่นบนสูตรที่4อยู่ที่1 3 5 แล้วก็9นะคะ1 3 5 9งวดนี้จะมาบนหรือเปล่าเราก็มาลุ้นกันนะ เรามาดูฉบับที่4ฉบับนี้นะคะก็จะเป็นแนวทางเลขเด่นบนสูตรที่6นั่นเองงวดที่แล้วเข้าไหมเข้าที่เป็นเลขเด่น5นะคะ5นั้นนะอยู่ที่หลักร้อยบนนะคะในงวดนี้นะคะแอโกสพีบอกว่าให้เด่น บนสูตรที่6อยู่ที่3 8 1 2งวดนี้ก็ลุ้นกันนะคะว่าจะเข้าอีกหรือเปล่านะ และฉบับที่ 5 นะคะ ฉบับนี้ก็จะเป็นแนวทางชุด 2 ตัว 3 ตัวบนล่างเนาะงวดที่แล้วนั้นเข้าใช่ไหมเข้าตัวไหน นี่เข้าแนวทางเลขเด่น 5 นะคะ แล้วก็ได้ที่เป็น958 3 ตัวโต๊ดใช่ไหม นี่ใช่ไหมคะ แล้วก็ได้เลขเด่นล่างวิ่งล่าง 7 นะคะ ได้ 792 ตัวล่างตรงๆนะเข้าทั้งบนล่างเลยนั่นเองนะสำหรับในงวดนี้นะคะแอดได้มาแบ่งปันนะคะก็ให้ แนวทางบนวิ่งอยู่ที่ 3 รอง 5 นะคะ 3 ตัวบนนะคะก็จะมี 0 3 5 4 3 1 0 3 4 4 5 1 และ 0 5 9 ส่วน 2 ตัวบนนะคะ เน้นที่ 3 1 5 1 และ 35 นอกนั้นก็เป็นตัวรองนะคะ แล้วก็เรามาดูทางล่างเขาบอกว่างวดนี้ให้วิ่งล่างที่ 7 รอง 4 ส่วนตัวล่างนะคะ เน้นที่ 74 76 และ 46นอกนั้นก็เป็นตัวรองนะงวดนี้ก็ลุ้นกันนะคะว่าแอโกสปินนักคำนวณจากเข้าทางเลขเด่นเลขวิ่ง หรือชุด 2 ตัว 3 ตัวด้วยนะคะงวดที่แล้วก็ต้องบอกว่าเข้าแบบ เยอะเลยนะคะงวดนี้ก็ดูกันนะคะว่าจะเข้าอีกหรือเปล่านะคะแอโกสปินนักคำนวณนะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของไอ้ไข่ให้โชคได้มา 2 ฉบับฉบับแรกฝั่งซ้ายมือเป็นแนวทางชุด 3 ตัว 2 ตัวรางวัลที่ 1 นะคะคือ 780 78 70 และ 80 นั่นเองนะคะแล้วก็ฉบับที่ 2 ฝั่งขวามือเป็นแนวทางเลขท้าย 2 ตัวนะหรือ2ตัวล่างนะก็จะมี 90 91 และ 92 นะคะงวดนี้ก็ลุ้นกันว่าจะเข้าหรือเปล่านะท่านใดที่ชอบก็จัดไปนะคะไอ้ไข่ให้โชคต่อไปก็จะเป็นแนวทางของคนชอบซื้อหวยนะสำหรับเจ้านี้นะคะ ให้มาเป็นแนวทางบนล่างตรงๆนะก็แต่ก็แอบกลับไว้บ้างก็ได้เนาะก็จะมี 0 8 2 8 6 7 0 2 0 6 8 และ 64 นะคะท่านใดที่ชอบก็จัดไปนะคะคนชอบซื้อหวยต่อไปนะคะก็จะเป็นทางของมิสเตอร์บอลนะคะ สำหรับเจ้านี้นะคะแอดได้มาก็เป็นชุด 3 ตัวและ 2 ตัวแล้วก็เลขวิ่งด้วยนะงวดนี้ชุด 3 ตัวนะคะก็จะเน้นที่ 572 และ 672 รอง 272 372 472 และ 772 นะคะแล้วก็ให้เลขวิ่งมาคือเลข 7 2 ตัวนะเน้นที่ 72 75 รอง 73 85 62 63 32 และ 92 นะคะงวดนี้ก็ลุ้นกันนะคะว่าจะเป็นยังไงจะเข้าหรือเปล่านะสำหรับแนวทางของ มิสบอนนะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของแอดดังเม็ดทรายนะสำหรับเจ้านี้เนี่ยได้มาแบ่งปันประมาณ3ฉบับฉบับแรกฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นแนวทางเลขเด่นบนที่มี2ตัวให้มาคือ6กับ1นะคะ เห็นไหม6กับ1นะ แล้วก็ต่อไปฉบับที่2ฝั่งขวามือเป็นแนวทางฟัดล่างนะให้มาคือ5กับ9นะคะงวดนี้จะเข้าหรือเปล่าเราก็มาลุ้นกัน แล้วก็ฉบับที่3ฉบับนี้เป็นแนวทาง2ตัวล่างนะคะ ซึ่งเขาจะ จับเลขเด่นทั้ง2ฉบับมาใส่กันนะคะ ก็ฉบับแรกฝั่งซ้ายมือนะเป็นเน้นเด่นล่างเน้นหลัก10นะคะ แล้วก็ฉบับหนึ่งก็จะเป็นเด่นล่างที่มี3ตัวนะคะ ซึ่ง จับคู่แล้วนะคะได้0 1 0 5 0 9 2 1 2 5 2 9 3 1 3 5 และ 39 ระวังนะ ระวังเบิ้ล55 แล้วก็ระวัง 59 มาด้วยนะ และ2สูตรนี้ให้เด่นที่5กับ9นะคะ ต่อไปก็จะเป็นแนวทางของชุด2ตัวล่างแอดอาร์นวดเรนแจ้งนะคะ ให้มาก็จะมี 90 91 37 93 57 95 92 94 61 63 96 76 87 98 72 และ 74 นะคะงวดนี้ก็มาลุ้นกันนะคะว่าจะเป็นยังไงจะเข้าหรือเปล่านะคะแอดอาร์นวดเรนแจ้งนะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางเลขดับเริ่มที่เลขดับของ แอโกสัมพีนักคำนวณนะคะ ซึ่งได้มา2ฉบับฉบับแรกก็จะเป็นแนวทางเลขดับหลัก10หน่วยบนสูตรที่4นะคะซึ่งที่แล้วให้ดับ10หน่วยบนอยู่ที่6นั้นผ่านใช่ไหมคะเพราะว่าออก5 9 8นั่นเองนะ สำหรับในงวดนี้นะคะ แอโกสัมพีบอกว่าให้ดับ10หน่วยบนอยู่ที่8นะงวดนี้จะผ่านอีกไหมก็ลุ้นกันนะคะ ต่อไปเรามาดูฉบับที่2ฉบับนี้ก็จะเป็นแนวทางเลขดับ10หน่วยล่างงวดที่แล้วให้ดับ10หน่วยล่างอยู่ที่1ผ่านนะคะเพราะออก79นั่นเองนะสำหรับในงวดนี้นะคะแอโกสปีให้ดับ10หน่วยล่างอยู่ที่9นะคะจะผ่านอีกหรือเปล่าเราก็มาลุ้นกันอีกทีนึงนะคะ แล้วเรามาปิดท้ายที่แนวทางเลขดับป้าแมวนะคะสำหรับงวดที่แล้วนั้นดับป้าแมวนั้นผ่านทั้ง3ฉบับหรือเปล่าดูแป๊บหนึ่งนะคะ ดูแป๊บหนึ่งนะดับ10รากแรกพบ4ดับ10รัก ดับ10ดอก9อยู่ที่6เนาะแล้วก็ ผ่านนะคะผ่านทั้ง2ฉบับ สำหรับงวดนี้นะคะ ป้าแมวให้ดับ10รักแรกพบอยู่ที่7นะคะ7ตรงไหน <laughs> เดี๋ยว ไม่ใช่7สิเลข2 2นะ เลข2นะคะเลข2เขียนมาแล้วนะคะเลข2นะ แก้ไขเป็นเลข2นะไม่ใช่เลข7นะคะพิมพ์ไปได้ไงเลข7อ่ะนะคะแล้วก็ให้ดับ10ดอกแก้วอยู่ที่4นั่นเองนะคะแล้วก็ให้ดับหน่วยบนดอกชบาอยู่ที่6นั่นเองนะคะงวดนี้จะผ่านทั้ง3ฉบับไหมเราก็ลุ้นกันนะย้ำนะคะว่าเลขดับหลัก10รับแรกพบนะก็คือเลข2นะเดี๋ยวจะวงกลมให้นะนี่ตัวเล็กๆเห็นไหมคะ <laughs> นะ พิมพ์ผิด <laughs> เห็นเลข2เป็นเลข7 <laughs> นะคะค่ะสำหรับ EP นี้เป็น EP ที่เท่าไหร่เนาะ18 ของงวดประจำวันที่2พฤษภาคม 2567 นะแอร์ก็ลงให้ครบแล้วนะสำหรับในวันนี้นะคะ28 เมษายนนะคะ28 เมษายน 2567 นี้นะคะลงให้ครบทั้ง2 EP แล้วนะคะ ถ้าแอดนำเสนอผิดพลาดประการใดเนี่ยแอดก็ต้องขออภัยไว้ในโอกาสนี้ด้วยสำหรับ EP นี้ด้วยนะสำหรับ EP นี้เน้นๆที่ EP นี้เลยนะคะสำหรับที่เป็น แนวทางที่แอดนำเสนอผิดพลาดนะคะค่ะแล้วเรามาเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปวันต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ